คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าไปหาโอ้น้องแก้วตาเจ้าจงอย่าน้อยใจแต่ว่าตอนนี้อายในมือบ่ได้ยานว่าเมียสงสัยว่าอายนี้ไปเล่นสาว คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้า เจ้าอยู่บ้านเหนือไอ้อยู่บ้านใต้บ้านน้องกับพี่ห่างบ่ไกลบ่ไกลหากว่าเมียนอนไปเดี๋ยวไอ้สิไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าร้องนะอย่าร้องนะอย่าร้องนะใจบอกเศร้าอย่าร้องนะอย่าท้อนะอายอมมาตัวของเจ้าอันบ่แม่นฮักแท้ไอ้คงบ่วนบ่เว้าย้อนแต่ทางน้องสาวก็อยากที่เอาเจ้ามาเป็นคู่ เชื่อเฮ้เฮ้ หาวิธีหนีออกจากเมืองบ่ได้ลืมเลือนคนของของมา เหมือนดังสวรรค์อยู่ในโลกโลกาใจอายสั่งมาแต่เมียอายสั่งเมือ หัวมันผิดแต่ชีวิตเกิดมาหนเดียวหัวมันเดียวอยากจะอดบ่ได้ ปล่อยน้องให้เหงาอยู่ในห้องเหงาใจ โปรดให้อภัยที่อายมาช้าเกิน คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าไปหาโอ้น้องแก้วตาเจ้าจงอย่าน้อยใจแต่ว่าตอนนี้อายในมือบ่ได้ บ่เมียสงสัยว่าอายนี้ไปเล่นสาว คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าไปหา อยู่บ้านไกลแต่น้องกับพี่ห่างบ่ไกลบ่ไกลหากว่าเมียนอนไปเดี๋ยวไอ้สิไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าร้องนะอย่าร้องอย่าร้องดีใจมองตาอย่าท้ออย่าท้อนะยอมมาตัวของเจ้ามันบ่แม่นฮักแท้ไอ้คงบ่วนบ่เว้าย้อนหลงรักน้องสาวเลยอยากสิเอาเจ้ามาเป็นผู้ยอมแต่ทางน้องสาวเลือกที่เอาเจ้ามา เป็นคู่
โอเคครับ ขอเอาน้องตื่นควายกันเลยนะจ๊ะเซตเอครับมา dance ครับ dance แล้วก็อัปสลานะครับ อยู่ปะลูกแบนอยู่บ่ น้องพลอยตุลาอยู่ไหมลูก
ไปออสเตรเลียกลับมากันยังว่ากัน
อยู่ปะลูก ออกตื่นควายอยู่ เซตเอ เอาแทนปาเมีย อาจารย์ทราบกันเลยครับเอาก่อนทราบก่อนก็ได้ครับ
ได้ทีนะบอก จากบ้านไปออกโรงเรียนบ่ได้กินเรียนทำเนียนบอก พายกระเป๋าขึ้นรถบอกขสออยู่กทมเป็นลูกจ้างรายวันเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวสร้างฝันจนเวลาผ่านผ่านจนมาเอ รา จนว่าหอดหน้าเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้าน พอลงรถบัสจ้างอีอย่างนั้นเอา ตอนนั้นผู้รู้แลเข้ามาทางเอา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเว้าระวังเด้อเจ้าระวังเสือควายขาดเสือควายอายขาดระวังควายอายโดนอ่ะข้างหลังเต้นหน่อยจ้า ควายควายควายตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำผู้รู้ อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้
เสียวมากเลยครับ
น้องยานควายสนน้องยานโลกควายมาพอ
เสียวมากเลยนะครับ
น้องยานควายสนน้องยานควายฟังฟังควาย
เอวมาเอวมาหนักๆแล้วไป
เลิศ
มวนปุ๊บ
ใครพูดแล้ววันนี้ พนักงานมวนกระบง
เสียวมากเลยครับ
จนมาโหดหน้าเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้าน พอลงรถบัสจ้างอีอย่างนั้นเอา ตัวดำผู้โลแลนเข้ามาทางเอา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเบาระวังเด้อเจ้าระวังเสือควายอายเสือควายอายขาดระวังควายอายโดนอ่ะเตรียมตัวนะคะ ควายควายควายจะต่อใจแค่อายควายตัวดำคุณลูก อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแพ้น้องยานควายจน น้องยานลงควายบ่พอ น้องยานควายจนน้องยานควาย
เตรียมตัว ไป
ควายตัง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  ควายควายควายจะต่อใจแค่อายควายตัวดำคุณลูก ไอ้จับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายจน น้องยานลงควายบ่พอน้องยานควายจนน้องยานควายตำมาควาย เดี๋ยวมาควาย
สวัสดี400ครับสวัสดีครับ สวัสดี400ท่านครับ
โอเคครับพี่ปีใหม่ครับมา
มาเลยครับมาแล้ว
วันนี้มีไลฟ์สดนะครับศิลปินครับ พี่ทีมงาน BT Live นะครับ
บอกพี่น้องแน่ว่าไล่
กลุ่มเปิดหรือว่ากลุ่มปิดวันนี้ครับเปิดไหม open ไหมครับ จันเต้ฮอตไปเปิดไปไหมครับ open เนาะผ่านเพจไหนครับจันเต้ ของระเบียบเลย ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับวันนี้ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะครับ IFC แฟนๆพี่น้องผู้กินหอดบอลลัมไดเบิร์
นี่
จากตะวันแดงมหาสนนบุรีรัมย์นะครับ อัปสราครับ
กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องมื้อนี้มีไลฟ์สดครับ
ไลฟ์ชมฟรีนะครับวันนี้
ไรฟรีกลุ่มเปิด
FC นะครับพี่น้องอยู่ทางบ้าน
คืออัปสราลงฟ้ากลางตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยันเซินจะลงสาวพลาผู้ขาดังดินเธอกลิ้งดาจนว่าเลือกหา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ป่าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใช้ภาษาสวรรค์ต้องมีอุบัติเหตุเป็นเหตุให้พ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากเห็นตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากลางตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยันเซินจะลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกลิ้งดาวจนว่าเลือกเขาพังงามพังเก่า สาดแต่กี เราแม่นเอาอย่างท่านวัดจังนับจังย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจักแม่นบุญอันใดคือได้ไกลหรือไผเจ้าเจ้าจังลงมาให้ท่าเพียงเงา คือถือคนตองให้หลงไหลมัวเมาที่บ่ทางเจ้า หรือต้องเอาไป คือฟ้า เพิ่น
ลงก่อนนะครับ มาเด้อพี่น้องตะวันแดงบุรีรัมย์มือแรกครับมินิคอนเสิร์ตจากระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
คืออัปสราลงฟ้าสายตาพญาคน เป็นเดินอย่างเกินจนลงสาว ลาผู้ขาดังดินถึงดาวจนวันเลือกสาวกำลังทางเก่า ตาแต่ที่เราแม่นเอายังทานวัดจนยับจนย่อยหยาบหยาบแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจากแม่นบุญกันในหรือใครหรือใครโตเจ้าจำลองมาได้ยืนท่าเพียงเงาคือถือคนตองให้หลงไหลหัวเมาที่พอทางเจ้า คืออัปสราลงฟ้าสายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยังเสิร์จนลงสา ลาคงอาดังดินถึงกลิ่นดาวจนว่าเลือกเขาความหลังครั้งเก่า สาแต่ที่เราแม่นเอาอย่างท่านวัดจังนับจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจักแม่นบุญอันใดคือได้ไกลหรือไผเจ้าเจ้าจังลองมาให้ยืนท่าเพียงเงา คือถึงมนตองให้หลงไหลมัวเมาที่บ่ทางเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้า เพิ่น
กำลังตกลงท่อนกันอยู่วันนี้พี่ฟิล์มมาทำงานวันแรกนะครับ อีกหนึ่งรอบอาจารย์ครับ อีกหนึ่งรอบครับ
ขออีกหนึ่งรอบค่ะอาจารย์
เออไม่ทำกันบ้านเลยเห็นไหมนี่ดารุนี่
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เออ
ว่าโลกเป็นด้านยังเซินจะลงสา ลาผู้ขาดังดินถึกลิ้นดาวจนว่าเลือกเขา
เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าใดบ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติพิเศษเป็นเหตุให้พ่อกันคือปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนว่าอยากของตาย
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยังเซินจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถึกลิ้นดาวจนว่าเลือกเขาความหลังครั้งเก่า
วันนี้มีไลฟ์สดฟรีที่ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับ
สาแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทางวัดจังงามจังย้อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้าและจากแม่นบุญอันใดคือได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนท่าเพียงเงาคือถึงมนตองให้หลงไหลมัวเมาพี่ปอทางเจ้า หรือต้องเอาไปเพื่อนฟ้า เพิ่ง
สวัสดีโต๊ะสองด้วยนะคะสวัสดีไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะคะสวัสดีนะคะพี่
เริ่มดึกหน่อยนะครับถ้าเล่นในผับเนาะประมาณเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนถึงตี 3นะครับ
คืออัปสราลงป่ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นเดินยามเพลินจนลงตา พันลาผู้ขาดังดินถึงดินดาวจนว่าเลือกเขา ความหลังครั้งเก่า
สวัสดีพี่รถครับ
ซาแต่กี้เราแม่นเอาหยังทำวัดจังงามจังย้อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า
สวัสดีพี่บัณฑิตเลยนะครับ
และจากแม่บุญอันใดหรือได้ไกลหรือไผจองเจ้าจำลองมาได้ยืนท่าเพียงเงา หรือถือมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมา
ถ้าแล้วก็ท่านฝากแชร์หน่อยนะครับ
ก็ทางเจ้า
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยังเซินจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถึงลิ้นดาวจนว่าเลือกเขา
ศิลปินมาทุกคนครับตอนนี้ครับ
ความหลังครั้งเก่า
ซาแต่กี้เราแม่นเอาหยังทำวัดจังงามก็ย้อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า ละจากแม่บุญอันใดหรือได้ไกลหรือไผจองเจ้าจำลองมาได้ยืนท่าเพียงเงาหรือถือมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมาคิดบ่ทางเจ้า หรือต้องถอดใจคืนตาเพิ่น
Music Lover อาจารย์ครับ ของฟิล์มร้องใช่ไหมโอเค Music Lover Music Lover เอาหมดเลยครับเอาเต็มเพลงไหมเอาเต็มเพลงครับ ลองดูก่อนลองซ้อมดู
สอง เออ เออ อ้าวสองมาจะใส่
ลอง